ถ้าเปรียบชีวิตที่พบความสำเร็จ ดังเช่นตึกสูงตระหง่าน ย่อมมีรากฐานของความมั่นคงที่ก่อเกิดจากพื้นดิน แต่คนเรานั้นชอบที่จะมองตามที่ใจทวิน ให้ความชื่นชมก้อนอิฐก้อนหินที่เปล่งประกายอยู่ที่ชั้นยอดบน ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นได้ร่วมแบ่งปัน ให้กับคนหลายคน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าชายคนหนึ่งผู้ที่เคยถูกเรียกได้ว่าเป็นขี้เมาประจำหมู่บ้าน วันหนึ่งเขากลับกลายเป็นผู้นำชุมชน เป็นปราชญ์ชุมชนผู้ที่บุกเบิกวิธีการทำเงินออม การทำบัญชี รวมถึงการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง มาสู่ชุมชนชาวบ้านนาอีสานอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราส่วนอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเปลี่ยนสภาพ จากคนที่ล้มเหลวกลับกลายเป็นผู้นำติดตามชมได้ในรายการอิฐก้อนแรกวันนี้ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมากับน้องป่านพิมพาพันธ์ดวงแก้ว เพื่อมาเรียนรู้กับพ่อเลี่ยมบุตรจันทาอิฐก้อนแรกผู้วางรากฐานการออมทรัพย์ และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ตลอดจนการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง ให้กับชุมชนบ้านนาอีสานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แต่การเดินทางของเราในครั้งนี้นะครับ ผมต้องออกตัวก่อนเลยว่า ทั้งผมและทีมงานเอง ไม่มีใครที่เคยมาบ้านพ่อเลี่ยมเลยสักคนเดียว ดังนั้นในวันนี้นะครับ ผมจึงต้องรบกวนผู้ใหญ่ใจดีอย่างพี่เฉลิมชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นคนนำเราทั้งสองคนไปพบกับพ่อเลี่ยมครับ พ่อเลี่ยมมาครับ สวัสดีครับ จากรายการอิฐก้อนแรกครับ แล้วก็นี่พี่เฉลิมชัยพอดีผมมาไม่ถูกพี่เฉลิมชัยก็เลยอาสาขับรถมาให้ ครับผมและนี่ก็คืออิฐก้อนหลังของเรานะครับที่จะมาเรียนรู้ การใช้ชีวิตแล้วก็การเรียนรู้กัน เรื่องเงินออมเนาะ
เรื่องการออม
ใช่ครับผม
เห็นพ่อเลี่ยมเป็นต้นแบบ
ชื่อน้องป่านครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอฝากน้องป่านให้พ่อเลี้ยมดูแลด้วยแล้วกันนะครับ
ครับได้ครับ
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ
ได้ค่ะ
ก็ต้องว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
เดี๋ยวผมจะแอบตามอยู่ห่างๆนะครับ
อยู่บ้านพ่อเลี้ยงอาจจะลำบากหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
3 คนพ่อแม่ลูก
เลี่ยมบุตรจันทาหรือที่คนแถวนี้เรียกกันติดปากว่าพ่อเลี่ยมนั้นนะครับแต่เดิมนั้นมีอาชีพทำไร่มันสำปะหลังและไร่ข้าวโพด
แต่เวลามาถึง เด็กๆเดี๋ยวพาน้องป่านไปดำนา
แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจครับจึงทำให้เกิดหนี้สินขึ้นมากมาย
เดินไปไกลนะ เดินได้นะ เริ่มออม
และด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้พ่อเลี่ยมของเราหาทางออกด้วยการหันไปพึ่งอบายมุขแทบจะทุกประเภท
พอเราทำบัญชี แปลงผัก
ทั้งการดื่มเหล้าสูบบุหรี่
ยังนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแค่ไป
รวมไปถึงการเล่นการพนันครับ
แปลงนาพ่อละ นาเพื่อชาตินี่วิถีดั้งเดิม เราก็ยังใช้
จนมาวันหนึ่งครับในปีพุทธศักราช 2540 ได้มีคนชวนให้พ่อเลี่ยมเข้าอบรมกับตำรวจตระเวนชายแดน และในเวทีนี้เองครับ
มันสอดคล้องกับ
ทำให้พ่อเลี่ยมได้รู้จักกับผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิม ซึ่งไปเป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนั้น และในการอบรมผู้ใหญ่ได้เล่าประสบการณ์พร้อมกับแนวคิดเชิงดูถูกว่า
ที่พ่อทำ
เกษตรกรไม่รู้จักตนเองและการที่เกษตรกรจะรู้จักตนเองได้นั้นต้องมีเครื่องมือคือต้องทำบัญชีและหันกลับมาพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด เมื่อการอบรมจบลงพ่อเลี่ยมจึงได้นำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับตัวเองครับ
หลังจากที่ตอนที่พ่อเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
พ่อแม่ลูก ได้วางแผนว่าจะทำอะไรกันในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ก็ลงมือทำพอลงมือทำเนี่ยพอไปเจอปัญหาอุปสรรคมันก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน
อื ม อืม
พอทำไปสักพักมันสามารถนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สินปัญหาสังคมครอบครัวมันแก้ได้
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เลยนึกถึงชุมชน
อ
ชุมชนืนี่ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะให้เขามาปลูกผักเหมือนที่เราทำ
ม ค่ะ
แต่มันไม่มีตัวที่เป็นเครื่องมือให้คน
ตัวชี้วัดอืม
ไม่มีเครื่องมือให้คนมา
เครื่องมืออืมค่ะ
คุยกันนะ ตอนที่พ่อทำพ่อใช้บัญชีรายจ่ายเป็นเครื่องมือได้คุยกัน
ค่ะ
แต่ถ้าทำกับชุมชนทำไงก็นึกถึงเรื่องการออม
การออม
พ่อเลี้ยงก็เลยเริ่มทำเรื่องออมทรัพย์
อื
ตรงนั้นแหละก็
ม
ชักชวนใครที่สมัครใจก็มา
ค่ะ
ร่วมดำเนินการโดยวิธีการ
อืม
ออมทรัพย์แบบง่ายๆ
ค่ะ
ทอนะ มันเหมือนบาง ทำนา
ผมอุตส่าห์ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลยนะครับเพื่อที่จะมาช่วยน้องป่านเนี่ย ช่วยพ่อเลี่ยมในการดำนาครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่า น่าจะเหมาะสมแล้วล่ะครับ
ลงขี้เลนเนี่ย
บางทีการนำผ้าขาวม้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย <laughs> ขอมัดไว้ตรงนี้ก่อน การดำนาครั้งแรกในชีวิตครับ
เคยดำไหม
เคยดำมาก่อนครับแต่กว่าจะขาวขึ้นนี่ยากมาก
ยากมาก
อันนี้มุก
มุก เฮ้ยมุกราคาแพงนะลูกเล่นบ่อยเดี๋ยวมันจะเสียราคา
ว้าว
ผักอะไรครับ
ตักเลยครับกะเอาใช่ไหมครับ
เอา
ความจริงเขาไม่ต้องถอยขึ้นอย่างนี้มั้ง
ถอยมาอย่างนี้ก็ได้
พ่อเลี่ยมครับ
ใช่ ครับ
พ่อเลี่ยมเริ่มการทำนาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ ปี มาทำอย่างเงี้ยประมาณอยู่ที่เนี่ยประมาณปี40
อ๋อ13 ปีได้แล้วครับ
นี่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าที่นี่ก็คือเป็นนาที่ปลอดสารพิษ
ครับ
เป็นนาที่บริสุทธิ์
ครับ
ทำไมถึง เรียกอย่างนี้ครับ
เพราะเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง
ครับ
ไล่แมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ใช้
ครับพ่อเลี่ยมเป็นคนที่นี่เลยป่ะครับ
ไม่ฮะ เป็นคนอีสานอพยพ
เป็นคนอีสานอพยพมาเป็นคนที่ไหนครับพี่พ่อเลี่ยมครับ
ครับ คน บางคนเขาก็เรียกว่าบุรีรัมย์บางคนเขาก็เรียกว่าบุรีแกบบุรีรัมย์ตำน้ำกินมันแห้งแล้ง
เมื่อก่อนนี้พ่อเลี่ยมเหมือนเป็นขี้เมาประจำหมู่บ้านเลยจริงไหมครับ
ไม่จริงหรอก
ไม่จริง
ปีหนึ่ง365 วันพอเรียกมอแค่2 วัน วันฝนตกกับวันฝนไม่ตกแค่นั้นเอง
โอ้โห
คุณแห้วรู้ไหมเวลากินเหล้ามันสนุกสนาน
ครับผม
เวลากลับมาบ้านมันอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะอยู่บ้านมันมีแต่หนี้สินลุงลัง
ครับ เราก็จะคิดแต่ปัญหาเหล่านั้น
ปัญหาเหล่านั้นคิดอย่างเดียวไม่พอเพราะคนที่มาซ้ำเติมเราก็ยายตุ๋ยอ่ะ
ครับ
มาเห็นเรานั่ง
ค่ะ
ภรรยา
ภรรยา
ครับผม
มาซ้ำเติม
ครับ
เพราะนั้นเราก็หนีไปซะมันจบพอหนีไปอยู่ในวงเล่ากับครูปีใหม่ใส่งามเรนูอุบลชมตรูยังแพ้ปะทูเนื้อนุ่มร้องเพลงในว่าสนุกสนานเลยนะ เราก็ลืม
ลืมความทุกข์ได้ชั่วคราว
ความทุกข์ความยากในชั่วคราว
ครับผม ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
ในแค่ชั่วคราว
ครับ
พอกลับเข้ามาบ้านก็เหมือนเดิม
ครับ แล้วทำยังไงเราถึงจะลืมความทุกข์ได้แบบถาวรนะครับ
เนี่ยหลังจากที่พ่อเลี่ยมมีโอกาสได้ ออกไปเรียนรู้ข้างนอก และก็ได้ไป ฟังผู้ใหญ่วิบูลย์
ครับ
ก็เลยลองเอาแนวคิดของผู้ใหญ่วิบูลย์มาทบทวนกับชีวิตดู แกบรรยายจบแกก็บอกว่าเกษตรกรโง่ไม่รู้จักตัวเอง <laughs> ตายแล้วแกก็บอกว่าถ้าอยากจะรู้จักตัวเองกลับไปลงไปทบทวนชีวิตดูสิโดยวิธีง่ายๆแค่บันทึกข้อมูลรายจ่าย
ครับ
แค่นั้นแหละพ่อเลี่ยมก็เลยมาทดลองทำ
ตอนนี้ฝนก็ลงแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราคงต้องรีบขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
ค่อยๆเดิน
เดี๋ยวล้างมือล้างไม้แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันกันครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปล้าง
คุณผู้ชมครับนี่ฝนก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็เลย ตามพ่อเลี่ยมมาอยู่ที่บ้านเพื่อที่จะรอทานอาหารกลางวันด้วยกันแล้วพ่อเลี่ยมก็ไม่ได้อยู่นิ่งครับกำลังสอนน้องป่านทำอะไรนะครับ
งานน้องปาน
น้ำ
อันนี้
น้ำสเปรย์
สเปรย์
สเปรย์
ตะไคร้
ตะไคร้
ไล่ยุง
สเปรย์ตะไคร้ไล่ยุงครับ
วิธีทำเนี่ยเอา
เอาแอลกอฮอล์ใส่ก่อน
แอลกอฮอล์นี่ลูก แอลกอฮอล์เปิดฝาดิ
อันนี้แอลกอฮอล์ที่สกัดขึ้นมาเองนะครับนั่นก็คือ
ก็เท
น้ำองุ่นหมักเลยครับ
น้ำองุ่นมา
น้ำองุ่นหมักต้องหมักนานแค่ไหนครับ
แล้วก็
อาทิตย์หนึ่ง ใช้ได้เลยแต่ว่ายิ่งนานยิ่งดี
ใช้ได้เลย ยิ่งนานยิ่งดี
พอเราเติมแอลกอฮอล์ลงไปแล้วก็
ครับผม
อันนี้มันน้ำมัน
เติมน้ำมันอันนี้เป็นน้ำม
น้ำมันระเหย น้ำมันัสกัด
นตะไคร้
ครับ
อันนี้ก็กันเองนะ กันเองเสร็จ
กว่าจะได้น้ำมันตะไคร้มาต้องทำไงบ้างครับ
ต้องปลูกตะไคร้ก่อนละลูก เสร็จแล้วก็ไปเกี่ยวใบมันมากัน
ครับ คือเอาตะไคร้มาต้มๆแล้วก็เอาน้ำที่ระเหยขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะ ลองเก็บเอาไว้
ถือว่าใช้ส่วนประกอบของตะไคร้ทั้งต้นเลยเหรอ
เกี่ยวไว้ เนี่ยเราก็ได้ละน้ำมันไร้ยุง
อันนี้ไล่ยุงได้เลย เอ๊ะหอมอ่ะ
หอมมาก
เข้าตาด้วย
น้ำมันไล่ยุงเขาเรียกนี่ ไม่เบื่อเมาฉีดเข้าปากก็ได้ กินได้เลย
ขอดมหน่อยครับ อ้าปากเลยครับ
นะ กินก็ได้ไล่ยุงก็ดีนะฉีดยุงไม่มีมาใกล้เลย
เริ่มต้นด้วยการทำบัญชีครับซึ่งทำให้พ่อเลี่ยมเห็นว่าเงินส่วนใหญ่ที่ใช้จ่ายออกไปในแต่ละปีนั้นหมดไปกับอะไรบ้าง พ่อเลี่ยมจึงลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปเช่นการดื่มเหล้าการเล่นพนันส่วนแม่ตุ๋ยภรรยาของพ่อเลี่ยมนั้นซึ่งหมดค่าใช้จ่ายไปกับการซื้ออาหารก็หันมาปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เพื่อนำมารับประทานเองภายในครอบครัว โดยยึดหลักกินทุกอย่างที่ปลูกและปลูกทุกอย่างที่กินครับ
ตอนที่พ่อทำบัญชีเนาะ
ครับ
เวลาพ่อเขียนปุ๊บ เขียนตัวเองก็เขียนง่ายถามลูกชายวันนี้แม่ให้เงินไปโรงเรียนซื้อขนมอะไรบ้างลูกมันก็ตอบเวลาหันหน้าไปถามยายตุ๋ยเมื่อก่อนอยู่ ทำอะไร แทนที่จะตอบเราแม่มึงเราก็ถามเพื่อจะให้อารมณ์ดีนะแม่มึงวันนี้เพิ่งรถพุ่มพวงกี่บาท ทำอะไรน่ะทำบัญชีทำไปทำไมอยากรู้ พอตอบอยากรู้2 ครั้งเท่านั้นโอ้โหมันโกรธมา9 ปี 10 ปีนะ
ไม่พอ
หาว่าเราจะไม่ไว้ใจจะมาจ้ำจี้จ้ำชัยอะไรจะไม่ไว้ใจหรืออะไรว่าไปยาว
ครับ อืม
ก็เรียกว่าไม่รู้ว่าจะทำทำไม รู้ต่อเมื่อจนสิ้น